เฮ้ยเฮ้ยรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจคริสเตียนผิดอยู่อย่างหนึ่ง หนึ่งรูปแบบหรือหนึ่งประโยคที่ผมโดนมากที่สุดเลยก็คือ เป็นคนที่ไร้ที่พึ่งทางจิตใจ ไม่มีที่พึ่งไม่เชื่อในตัวเอง เลยต้องพึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติไหว้พระไหว้เจ้า แต่ความเป็นจริงแล้ว ผมอยากจะบอกว่า จริง ๆ แล้วผมเป็นคำพยานให้คริสเตียนหลายๆคนได้ว่า ผมเป็นหนึ่งในคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และเผลอๆอาจจะมากกว่าหลาย ๆ คนที่ชอบว่าพวกผมด้วยสิ แต่ในไบเบิลกล่าวไว้ว่า อย่าทำสิ่งใดในการทุ่มเถียงหรืออวดดี แต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว เพราะพระเยโฮวาทรงปิติยินดีในประชาชนของพระองค์ พระองค์จะทรงประดับคนถ่อมใจด้วยความรอด นี่คือหนึ่งสิ่งที่พระเยซูสอนพวกผมกันเอาไว้ จริง ๆ ผมไม่เคยขัดเลยว่าการเชื่อตัวเองหรือตนเป็นที่พึ่งของตนนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่มีหนึ่งสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ผลลัพธ์ของชีวิตย่อมมีค่ากว่าคำคมและแนวคิดที่ดูดี แล้วผลลัพธ์ชีวิตของทุกคนตอนนี้เป็นแบบไหนกัน ถ้ามันแย่ก็ลองเดินตามพวกผมมาให้พระเยซูเข้าไปในชีวิต